A I Podcast. Worldwide. สวัสดีครับ กับรายการสรุปข่าว เอ ไอ รอบโลกธุรกิจ ผมทันครับ
สวัสดีค่ะ พัดค่ะ
เอ่อเคยดูหนังเรื่อง The Lord of the Rings ไหมครับ ไอ้ลูกแก้ววิเศษที่มันบอกมองเห็นได้ทุกอย่างอ่ะ
Palantir สินะคะ อือหือ เปิดมาแบบนี้แสดงว่าวันนี้เราจะคุยเรื่องบริษัทที่แบบลึกลับซับซ้อนสุดๆ เห็นข้อมูลทะลุปลุกโปร่งเหมือนในหนังเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่เลยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกบริษัทเอ่อ Palantir บริษัท เอ ไอ ที่ผู้ก่อตั้งคือ Peter Thiel นะครับ คนที่เคยทำ PayPal มาก่อน
อ๋อ คนนั้นนี่เอง
ใช่ครับ แล้วตอนนี้ลูกค้าหลักๆ เขาก็คือกองทัพหน่วยงานรัฐบาล แต่ว่าก็กำลังบุกตลาดเอกชนหนักมากเหมือนกัน
อืมอืม
คือข้อมูลที่เราไปคุยคุยๆมาวันเนี้ยก็มีจาก Forbes ซี เอ็น บี ซี The New York Times แล้วก็เอกสารของบริษัทเองด้วย ต้องบอกเลยว่ามีทั้งมุมที่แบบ โอ้โห สุดยอด กับอีกมุมที่มันก็นะ dark เหมือนกัน
โห น่าสนใจมากค่ะ ได้ยินชื่อนี้มานาน แต่ก็รู้สึกว่ามันยังไงดี ลึกลับตลอดเวลา แล้วก็มีเรื่องให้ถกเถียงกันเยอะเลย
ครับ
เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเทคโนโลยีของเขาเนี่ยเอ่อมันทำอะไรได้บ้างแล้วทำไมมันถึงทั้งแบบน่าทึ่ง แล้วก็แอบน่ากลัวนิดๆได้ในเวลาเดียวกัน
มาแกะกล่องกันเลยครับ คือบริษัทนี้ก่อตั้งเมื่อปี สองพันสาม นะครับ โดย Peter Thiel กับเพื่อนๆ อีก สาม คน มี Alex Karp ที่เป็น ซี อี โอ คนปัจจุบัน Joe Lonsdale แล้วก็ Stephen Cohen
อืม
ชื่อ Palantir ก็อย่างที่ว่าเลย มาจากลูกแก้วในหนังนั่นแหละครับ เหมือนจะสื่อว่าเอ่อค่าเนี้ยเก่งนะ มองทะลุข้อมูลมหาศาลได้หมด
จุดเริ่มต้นจริง ๆ จัง ๆ ของเขาเลยเนี่ย คือมันหลังเหตุการณ์ เก้าหนึ่งหนึ่ง ใช่ไหมคะ ภารกิจแรก ๆ เลยคือช่วยรัฐบาลสหรัฐสู้กับการก่อการร้าย
ครับผม
ซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่สำคัญมาก เพราะเหมือนเคยอ่านเจอใน The New York Times ว่าเขาได้เงินทุนก้อนแรกๆเลยนะ ประมาณเอ่อสองล้านดอลลาร์
ก็ราวๆ เจ็ดสิบ ล้านบาท
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นจาก In-Q-Tel ซึ่งมันเหมือนเป็นกองทุนของ ซี ไอ เอ อะค่ะ
โห
แล้วก็มีอีกก้อนใหญ่เลย สามสิบ ล้านดอลลาร์ อันนี้น่าจะพันล้านบาทได้จากตัวเทียวเอง
โอ้โห ไม่น้อยเลย
ใช่ค่ะ คือมันเหมือนเป็นใบเบิกทางชั้นดีเลยนะ ที่จะเข้าไปในวงการข่าวกรองวงการกลาโหมอะไรพวกนี้
ใช่เลยครับ แล้วพอปี สองพันเก้า ก็เริ่มขยายมาฝั่งเอกชนละ ลูกค้ารายแรกนี่คือ เจ พี Morgan Chase เอาซอฟต์แวร์ไปช่วยจับโกง
อ๋อค่ะ
แล้วก็ค่อยๆ โตมาเรื่อยๆ จนเข้าตลาดหุ้นปี สองพันยี่สิบ ตอนนี้ก็เทรดใน NASDAQ ครับ
นึกภาพออกเลยค่ะ เพิ่งดูซีรีส์ Night Agent จบไป เห็นนางเอกใช้โปรแกรมอะไรสักอย่าง คล้ายๆแบบนี้เลย ดึงข้อมูลจากกล้องวงจรปิดจากมือถือจากโซเชียลมาแกะรอยคนร้ายได้หมดเลย โอ้โห คือชีวิตจริงมันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ก็น่าจะใกล้เคียงนะครับ คือหัวใจหลักของ Palantir เลยเนี่ย คือความสามารถในการเอ่อดูดข้อมูลมหาศาล
อืม
จากเป็นร้อยๆแหล่งเลยนะ ทั้งข้อมูลที่มันเก็บเป็นระเบียบในฐานข้อมูล หรือข้อมูลที่มันกระจัดกระจายมากๆ อย่างพวกอีเมล ไฟล์เอกสาร รูปภาพ วิดีโออะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
เขาเอามายำรวมกันได้ในที่เดียว
แล้วจากนั้นก็ใช้ เอ ไอ วิเคราะห์แบบ real time เลยใช่ไหมคะ แบบหา pattern คาดการณ์อนาคต หรือให้คำแนะนำต่างๆ
ถูกต้องครับ
เหมือนมีนักวิเคราะห์อัจฉริยะ คอยทำงานให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ซึ่งเคยเห็น ซี เอ็น บี ซี เขาเจาะลึกเหมือนกันนะ ว่าไอ้จุดนี้แหละที่ทำให้ลูกค้าองค์กรใหญ่ๆ ยอมจ่ายแพงมาก
ครับผม แล้วไอ้คำว่า ontology ที่เราได้ยินบ่อยๆ เกี่ยวกับ Palantir เนี่ย เอ่อ มันคืออะไรกันแน่ครับ ถ้าจะอธิบายแบบง่ายที่สุดเลย
Ontology เหรอคะ อืม ลองนึกภาพตามนะคะ เหมือนเรากำลังสร้างเอ่อทะเบียนบ้านดิจิตอลหรือสมุดพจนานุกรมกลางให้กับข้อมูลทุกอย่างในองค์กรเลย
อ๋อ ทะเบียนบ้านดิจิตอล
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลพนักงานคนนี้อยู่แผนกไหนทำโปรเจกต์อะไรเกี่ยวข้องกับลูกค้าเจ้าไหน หรือแม้แต่อุปกรณ์ชิ้นนี้ มันอยู่ตรงไหนใครกำลังใช้ Ontology เนี่ยมันคือตัวเชื่อมโยงที่ทำให้คอมพิวเตอร์เข้าใจความสัมพันธ์พวกนี้ทั้งหมดเลย
อืมอืม
ทำให้ เอ ไอ ไม่ได้เห็นแค่ข้อมูลดิบๆ เป็นตัวเลข เป็นตัวหนังสือ แต่เห็นเป็นภาพใหญ่ที่มันเชื่อมโยงกันหมด เหมือนมีล่ามคอยแปลภาษาข้อมูลให้ เอ ไอ เข้าใจความหมายจริง ๆ ของมันนะคะ
โอ้โห กระจ่างเลยครับ เหมือนมีแผนที่ให้ เอ ไอ เดินตามข้อมูลได้ถูกทาง
ประมาณนั้นเลยค่ะ
งั้นมาดูของเล่น เอ้ย ผลิตภัณฑ์หลักๆ ของเขากันดีกว่า ตัวแรก Palantir Gotham อันนี้ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะ
เหมือนเมืองในแบทแมนเลย
ใช่ใช่ คือมันเหมือนหลุดมาจากหนังสายลับ Mission Impossible เลยพวกนั้นเลย ใช้กับกองทัพ หน่วยข่าวกรองตำรวจ
อืม
เอาไว้ล่าผู้ร้าย คาดการณ์ภัยคุกคามต่างๆ มีรายงานว่าเคยช่วยกองทัพสหรัฐชี้เป้าระเบิดในอัฟกานิสถานได้ หรือล่าสุดก็ช่วยยูเครนวิเคราะห์ข้อมูลในสนามรบด้วย
โหดมาก ส่วนอีกตัวคือ Palantir Foundry อันนี้จะเป็นเวอร์ชันสำหรับภาคธุรกิจนะคะ เปรียบไปก็เหมือนเป็นเอ่อสมองกลส่วนกลางของบริษัทเลย
สมองกลส่วนกลาง
ค่ะ ช่วยรวมข้อมูลที่มันกระจัดกระจายอยู่ตามแผนกต่างๆ ทั้งบัญชี การผลิต การตลาด ข้อมูลลูกค้า เอามาวิเคราะห์หาทางเพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุนอะไรแบบนี้
มีตัวอย่างไหมครับว่าเอาไปใช้แล้วมันดียังไง
มีค่ะ อย่าง Forbes เคยยกตัวอย่าง Airbus ที่ใช้ Foundry แล้วสามารถเพิ่มการผลิตเครื่องบินรุ่น เอ สามห้าศูนย์ ได้ หรืออย่าง Ferrari ก็เอาไปใช้วิเคราะห์ข้อมูลจากรถแข่งในสนามแข่งเลยนะคะ
โห ล้ำมาก แล้วก็มีตัวล่าสุดใช่ไหมครับ เอ ไอ พี
ใช่ค่ะ เอ ไอ พี หรือ Artificial Intelligence Platform อันเนี้ยเหมือนออกมาเพื่อตอบโจทย์ยุค Generative เอ ไอ โดยเฉพาะเลย คือช่วยให้องค์กรเอาพวกโมเดลภาษาใหญ่ๆ เนี่ย มาใช้กับข้อมูลภายในของตัวเองได้อย่างปลอดภัย สร้างเป็นแอป เอ ไอ หรือ Agent ช่วยงานเฉพาะทางได้เองเลย
แต่เห็น demo ส่วนใหญ่ก็ยังเน้นไปทางใช้ในกองทัพอยู่ดีนะครับ
ใช่ค่ะ ก็ยังดูน่ากลัวอยู่ดี แต่ก็นั่นแหละค่ะ ความเทพที่มันทะลุทะลวงข้อมูลได้ขนาดเนี้ย เนี่ยแหละที่เริ่มเข้าสู่ด้านมืดๆ เทาๆ ของเขาแล้ว
อืมครับ
มีเสียงวิจารณ์หนาหูมากๆ เลยว่า Palantir เนี่ย มันคือเครื่องมือของ Big Brother รัฐบาลที่คอยสอดแนมประชาชนชัดๆ เลย
ใช่เลยครับ ประเด็นร้อนที่ The New York Times ขยี้บ่อยมากคือ เรื่องการทำงานร่วมกับ ไอ ซี อี หรือหน่วยงานตรวจคนเข้าเมืองของสหรัฐ
อือหือ
ที่มีเอกสารหลุดออกมาเลยนะว่าใช้ซอฟต์แวร์ Palantir เนี่ยช่วยตามล่าหาตัวแล้วก็เนรเทศผู้อพยพ จนองค์กรอย่าง Amnesty International ต้องออกมาประณามเลย พนักงานข้างในเองก็เคยประท้วงเรื่องนี้ด้วย
โหแรงมาก ยังไม่พอ ยังมีเรื่องตำรวจเชิงคาดการณ์หรือ predictive policing อีกใช่ไหมคะ
ครับผม
ที่ใช้ เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูลอาชญากรรม แล้วบอกว่าใคร หรือแถวไหนมีความเสี่ยงที่จะก่อเหตุสูง ซึ่งนักสิทธิมนุษยชนเขากังวลมาก ว่ามันจะนำไปสู่อคติทางเชื้อชาติได้ง่ายๆ
ใช่ครับ
เหมือนหนัง Minority Report เลย ที่จับคนก่อนที่จะลงมือทำผิด แค่คิดตามก็น่ากลัวแล้วนะคะเนี่ย
แต่ก็นั่นแหละครับ ในมุมของลูกค้าที่เป็นองค์กรใหญ่ ๆ หรือรัฐบาลเนี่ย เขากลับมองว่า เฮ้ย มัน work มันแก้ปัญหาได้จริง เห็นผลลัพธ์ทางธุรกิจชัดเจน
อืม
ซึ่งถ้าไปดูในเอกสารบริษัทหรือบทวิเคราะห์หลาย ๆ ชิ้น ก็จะชี้ว่า Palantir ไม่ได้แค่ขายซอฟต์แวร์แล้วก็จบไปนะ
ค่ะ
แต่เขาส่งทีมวิศวกรที่เรียกว่า forward deployed engineers อะไปนั่งฝังตัวทำงานกับลูกค้าเลย ช่วยปรับระบบ ปรับซอฟต์แวร์ให้เข้ากับปัญหาเฉพาะหน้าของเขาจริง
อ๋อ เหมือนไปช่วยปรับจูนให้เข้ามือลูกค้าเลย
ๆ ใช่ครับ นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ลูกค้าติดใจ ยอมจ่ายแพง แม้ว่าจะมีข่าวไม่ดีออกมาเรื่อย ๆ ก็ตาม
สายแล้วก็การเอาข้อมูลผู้ป่วยไปใช้ หรือเรื่องการทำงานร่วมกับกองทัพอิสราเอลหรือ ไอ ดี เอฟ อันนี้ก็มีคนไม่เห็นด้วยเยอะเหมือนกัน
อืม จริง ๆ ครับ
สรุปแล้ว Palantir ก็เหมือนเหรียญสองด้านจริง ๆ นะคะ ด้านหนึ่งคือฮีโร่ไฮเทคที่แบบช่วยให้โลกปลอดภัยขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพให้องค์กรใหญ่ ๆ ได้จริง
ครับ
แต่อีกด้านมันก็ถูกมองว่าเป็นเครื่องมือที่อาจจะละเมิดสิทธิส่วนบุคคลขั้นรุนแรงได้เลยเหมือนกัน
ใช่เลยครับ มันคือกระจกสะท้อนความท้าทายของยุค เอ ไอ จริง ๆ ที่เราต้องพยายามหาจุดสมดุลให้เจอ ระหว่างความปลอดภัยกับความเป็นส่วนตัว
อืม
Palantir เนี่ยไม่ได้กำลังสร้างแค่แชทบอทมาคุยเล่น ๆ นะ แต่กำลังสร้างเครื่องมือที่มันส่งผลกระทบกับชีวิตคนจริง ๆ ได้เลย
ใช่ค่ะ
และนี่คือคำถามใหญ่ที่สังคมเราต้องช่วยกันขบคิดกันต่อไปในยุคนี้เลยครับ
แล้วสำหรับผู้ฟังแต่ละท่านล่ะคะ ลองคิดดูเล่น ๆ ว่าเทคโนโลยีที่มันทรงพลังมาก ๆ แบบนี้ สุดท้ายแล้วมันมีประโยชน์หรือว่ามีโทษมากกว่ากัน
น่าคิดจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ กลับมาอัปเดตเรื่องราว เอ ไอ และเทคโนโลยีที่น่าสนใจกับพวกเราได้ใหม่นะครับ
ในตอนต่อไป เจ็ดโมงเช้าทุกวัน กับสรุปข่าว เอ ไอ รอบโลกธุรกิจ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
A I. Podcast. Worldwide.